สวัสดีครับครับเช้านี้ก็ ตื่นมาแต่เช้า ก็อากาศสดชื่นนะครับ เออ ก็ เอานะครับเอาพระ พระหัก องค์นี้แหละครับเอามาซ่อมนะครับ นะเช้าเช้าอารมณ์ดีใจเย็นๆนะครับ เออ นี่นี่นี่ดูซะก่อน เดี๋ยวเราจะทำการซ่อม ด้วยวิธีภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียสตังค์ ก็เข้าไปในครัว นะครับ หยิบไข่ไก่มาหนึ่งฟอง นะ นะ แล้วทำไงต่ออ๋อก็ นะครับได้ไข่ไก่มาเลยนะครับ หรือจะเป็นไข่เป็ดก็เอาทุบเลยทุบก๊อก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 ทุบทุบ ทุบเสร็จแล้วก็ ทุบแล้ว นะ ก็ ทุบออกยัง ทุบแล้วทุบแล้วใส่ถ้วย นะครับเราจะใช้ไข่ไก่นี่แหละนะเป็นตัวประสาน พระให้ติดเนี่ยเนี่ยใช้ส่วนเนี่ย ส่วนที่เป็นไข่ขาวเนี่ยครับ ไข่ขาวนี่คือเป็นกาวชั้นดีเลย ไข่แดงไม่ใช้นะครับ <laughs> ไข่แดงเดี๋ยวไปทอดกินต่อนะครับเออ เอาได้เวลาทำไงต่อ ก็แยกไข่ขาวออกมานะครับเราใช้ไข่ขาวเนี่ย ไข่ขาวนี่เป็นกาวนะครับเป็นกาวชั้นดี ไม่เหนอะหนะเช็ดออกได้นะครับ เออแล้วก็ไม่เลอะไม่เปื้อะไม่เปื้อนนะครับ เช็ดได้นะครับนี่ ตอนแรกผมใช้ก้านธูป แต่จะบอกให้ก้านธูปใช้ไม่ได้นะครับเพราะสีนะครับ สีแดงๆจากก้านธูปนี่แหละเนี่ยเนี่ยแล้วเห็นไหม พอเรามาคนๆเนี่ยสีจากก้านธูปนี่มันออกอ่า มันก็จะเป็นสีแดง <laughs> นี่แหละ นี่แหละอันเนี้ย สีแดงที่ละลายออกมาเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปแต้มพระนะ เออจะเสียเลย นะผิวพระจะเสียกลายเป็นพระธรรม จะกลายเป็นพระเก๊ อย่าใช้นะครับการทูบอย่าใช้ เอออันนี้ อันนี้บอกถึงข้อที่ ไม่ควรทำให้ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือใช้อะไรก็ได้แต่ว่าผมว่า ไข่ขาวเนี่ย เอาจริงราดลงไปยังได้เลย นะครับเนี่ย ผมไม่เคยทำ องค์นี้เนี่ยเป็นองค์แรก <laughs> ที่มีคนก็บอกว่าใช้ไข่ขาวก็นะ ความรู้นี้ก็ได้จากสนามพระนี่แหละนะครับ เกจิหลายๆคนก็บอก นะก็เอามาลองทำดู นะการทูบอย่าใช้อย่าใช้ นะอันนี้แสดงให้เห็นถึง สิ่งที่ไม่ควรทำ เนี่ยถ้าเราใช้ก้านธูปมาจิ้มเนี่ยนะ อันนี้ไม่ได้จิ้มนะอันนี้อยู่ห่าง เอ่ออันนี้ชี้เห็น ว่าเนี่ยตามแนวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ก้านธูปเนี่ยนะ ก็จะเป็นสีแดง เราไม่ใช้ไม่ใช้นะครับก้านธูปนี่ไม่เอาไม่เอาเออ ห้ามเด็ดขาดนะบอกเอาไว้ เราจะใช้แบบนี้เออ ใช้อืม ดูสิอ่ะ อ๋อก็คือนี่นี่นี่เดี๋ยว ดูดูดูนี่เออเนี่ยจะเป็นรอย นะเป็นรอยหักแบบนี้นะเออนี่นี่เออ นี่เดี๋ยว เออเสร็จแล้วก็ อ๋ออันนี้ อันนี้ อันนี้เช็ดหน่อยทำความสะอาดนิดนึงเออเช็ดเช็ดเออ นะครับนี่เดี๋ยว เช็ดนะ เอออันนี้เช็ดได้นะครับเช็ดได้ เอออันนี้เออ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> นี่นี่นี่เออนี่อ่ะ นะครับนี่อุปกรณ์อุปกรณ์นี่อ่าอันนี้ เออ โอ้ถ่ายย้อนไปย้อนมาอันนี้ใช้ไม่ได้การทูบใช้ไม่ได้ เดี๋ยว ยังไม่ถึงตอนที่ใช้ช้อนอ่านี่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 เออนี่อ่าอ่า เออใช้หางช้อนตักมาอย่างนี้เออนี่อ่า แล้วก็แล้วก็เอาไปไหนเออนี่ นี่เอามาราดเลย <laughs> เนี่ยเอามาหยอดเอามาหยอด นะหยอดในร่องเนี่ยเออ หยอดในร่องรอยที่หักเนี่ยนะครับหยอดหยอด เออหยอดเสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดได้ครับ นะเนี่ยหยอด หยอดแล้วก็ ประกบให้สนิทนะเนี่ย นะครับ เออ แล้วก็จะ คือแล้วก็เราก็ทำความสะอาดเช็ดได้เอาทิชชู่ มาซับซับซับเนี่ยได้นะครับนี่ เออนี่นะเนี่ย ก็อันนี้ติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ รอให้มันแห้ง นี่นะครับนี่ ก็คุณสมบัติของไข่ขาวก็ มันจะเป็นกาว เป็นกาวชั้นดีเลยนะครับดูครับ ไม่เหนอะหนะไม่ติดอีลุงนุงนังด้วย นี่ ทำให้พระเราสมบูรณ์นะครับเนี่ย ขอแนะนำเลยนะครับ ไข่ขาวนี่สุดยอด จะเป็นไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้ได้หมดแหละ นะเอาเฉพาะ ส่วนที่เป็นไข่ขาว ตัวที่เป็นเมือกเมือกอันนี้เรียบร้อยเก็บ นะ เก็บพักไว้สักพักหนึ่ง รอให้มันเสร็จตัวให้มัน แห้งดี นะอ่านี่เก็บเก็บเอาไว้ หาที่ปลอดภัยเอาไว้นะ ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะสักเนี่ยนะ เรียบร้อยละ เราก็ได้พระที่ เป็นชิ้นเดียวกัน นะประหยัดประหยัด ไม่ต้องไปจ้างเขาเป็นร้อยเป็นพัน นะครับทำเองได้นี่นะครับ ก็คือใช้ไข่ขาวนี่แหละนะ นะ ใช้วิธีไข่ขาวเนี่ย เอาปลายช้อนนี่แหละตักแล้วก็ราดเลย <laughs> ง่ายๆแล้วก็จับอัดประกบเข้าไป แล้วก็เอา กระดาษทิชชู่นุ่มๆเนี่ยมาซับๆเช็ดเนี่ย นะครับ แล้วมันก็ไม่เป็นคนนะไม่เป็นคนเออ แล้วก็ไม่ทำอันตรายกับเนื้อพระด้วยเออเนี่ย พระก็จะเนียนสนิทเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเนี่ย อันนี้ทำให้เห็น เป็นประสบการณ์ตรงเป็นครั้งแรก เออตอนแรกคิดจะใช้ก้านธูปจิ้มจิ้มทา โอ้ไม่ต้องเลย เนี่ยเห็นไหม เสร็จเรียบร้อย เออ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อ่าแล้วเรามาแกะดูกันอันนี้นี่ อ่าเนี่ยหลังจากที่ทิ้งไว้สักประมาณสัก ก็ ไม่นานหรอก นะ น่าจะประมาณ สิบนาที ประมาณนั้นนะอ่านะ นะครับ กะดูว่าให้ให้ไข่ขาวกะ มัน เซ็ตตัวแห้งตัวดีก็นะ เปิดดูดิ ใจร้อนอยากรู้ผลงาน ดูดูเออเนี่ยแกะเอามาละ นะครับก็แห้งดีนะแกะ แกะเดี๋ยวจะแกะเอามาดูแกะดูซิว่าจะอยู่เออ นี่ อ่านี่นี่นี่เออ เอาอยู่ครับเนี่ย โอ้ย นี่นี่เลย เป็นไงครับนี่ นะ นั่นตึกเลยนี่นะครับอ่า นี่ขนาด เอ่อแป๊บเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวว่าใจร้อนใจร้อน อยากจะดูว่ามันอยู่จริงไหมเอาอยู่ครับนี่นี่ เอออ่ะแล้วดูรอยสนิท นะครับสนิทนะครับเนี่ยดูนะครับสนิท เออสวยด้วยนั่นเนียนนี่ เนียนตา แล้วก็ไม่มีคราบ ไม่มีร่องรอย ไม่มีกาวล้น ไม่มีไข่ล้นออกมา เพราะว่าเราเช็ดไง ใช้ทิชชู่เช็ดเช็ด เช็ดออกง่ายครับ นะ ส่วนที่ติดอยู่ขององค์พระนี่ก็ติดแน่นเลยเนี่ยนะครับ เนี่ย เออ ดูเนี่ย นะงานเรียบร้อย ผลงานเรียบร้อยนี่ ดูรอย สนิทนะครับ สนิท เรียบเลยเนี่ย ดูนะ เออ เนี่ย อ่ะ ค่อยๆดู อ่ะ ขยายนี่ขยายเต็มที่เลยนะเนี่ย อ่ะ ดู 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 อ่ะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดู อ่ะ นะครับ เนี่ย ดูรอย อ่ะ เห็นไหม เนี่ย โอ้ สนิท เนียน เนี่ย เรียบ นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดพระหักใหม่ๆเนี่ย เออ นะ เข้าครัวเลย เอาไข่ขาวมา อ่า เอาเฉพาะไข่ขาวเนี่ย นะครับ ทา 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก ใช้หางช้อนตักไข่ขาวเนี่ย ราด แล้วก็ประกบ ประกบให้สนิทนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที ยี่สิบนาที ส่วนที่เกิน เกินล้นแผ่ออกมานี่นะ เราก็กระดาษทิชชู่เช็ดเช็ดเช็ดออก โอ้ เป็นวิธีที่ ง่ายสุดๆนะ ง่ายมาก แล้วก็ ปลอดภัย ไม่ทำให้ผิวพระเสียนะ ผิวพระก็ยังเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ไข่ขาวส่วนที่ แห้งก็แห้งไปก็ไม่มี ส่วนที่จะ มาเป็นส่วนล้นอะไรทั้งหมดนะครับ เนื้อไข่ขาวเนี่ยก็จะถูกเซ็ตซึม กลายเป็นกาว อย่างดีเลยนะครับเนี่ยอยู่ใน องค์พระอยู่ในเนื้อพระเนี่ยนะครับ แล้วส่วนที่ ที่เกินทะลักออกมา เราก็เอากระดาษเนี่ยกระดาษทิชชู่เนี่ย นะครับ ซับซับซับเนี่ยนะก็จะเรียบร้อยนะเนี่ย เออนะครับพระก็จะติดแน่น สวยงามนะครับ เนี่ยดูดี นะครับเนี่ยเออนะครับเนียนนะครับ อันนี้ขยายเนี่ยให้รอยเห็นไหม รอยประกบติดกันแน่นตึกเลยเนี่ยเออเนี่ยรับประกันได้ อันนี้ทำ ทำด้วยตัวเองทำตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนกระทั่งเนี่ยสำเร็จเสร็จมาเป็นองค์เนี่ยนะ แล้วก็เอามาให้ ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยเห็นกัน จัดจะชัดๆนะครับ รวมเวลาทั้งหมดนี่ก็ เอ่อ ประมาณ ผมว่าห้านาทีก็เสร็จนะเออเนี่ย นะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับเนี่ย ไม่ต้องไปจ้างใคร นะติดทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องไปซื้อกาวให้เสียสตังค์ด้วยนะครับ ไข่ขาวนี่แหละนะ ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนไข่แดงที่เหลือก็ <laughs> จะเอาไว้ทำไมล่ะครับทอดกินนะ ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์นะครับ เออเนี่ย ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม สวยเลย นะครับ ส่วนที่ติดกันเรียบแน่นตึกเลยเนี่ย อืม ใช้ได้นะครับ เออนะเนี่ย แต่ว่าสำหรับพระอื่นนี่ไม่เคยลอง อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ มีคนบอก แต่ว่าก็น่าจะใช้ได้กับพระเนื้ออื่นนะ เนื้อดินเงี้ย เออ แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อโลหะไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ อาจจะไม่ไม่ไม่เข้า แต่ว่าถ้าเป็นสมเด็จนี่รับประกันได้เลยว่าเนี่ยนะครับ ผลงานที่เห็นครับสวัส